ภาษาสมอง สมองมนุษย์เนี่ยมีภาษานะครับท่านมีภาษา N โทษนะ LP Neuro Linguistic Programming แปลเป็นไทยคือโปรแกรมภาษาสมองครับ ถ้าท่านสื่อสารกับสมองได้ คนติดคอนเทนต์ท่านแน่นอนครับ ยกตัวอย่างนะครับ ภาษาสมองในช่องการตลาดนะครับ ท่านฮะ รายการโทรทัศน์รายการหนึ่งของช่อง3เมื่อหลายปีก่อนครับ มีคนดูแล้วจำได้ครับ รายการอะไรครับ
หมู่บ้านโรงงานอุตสาหกรรมที่พักอาศัยอพาร์ตเมนต์อันนี้คือตลาดที่มันมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆและในปลายปีหน้าก็จะมีการเติบโตขึ้นอีกนะครับเพราะว่าหมู่บ้านนะครับ1 developer มีการสร้างโครงการโดยเฉลี่ยแล้ว5โครงการและมันจะเฉลี่ยขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆคูณทวีคูณขึ้นไปนะครับแล้วก็ 400,000 ชีวิตนะครับก็คือ 400,000 กว่าคนนะครับที่เราต้องคอยดูแลรักษาซึ่งงานรปภ.จะมีโอกาสในการเติบโตแต่เราจะทำยังไงให้ เข้าถึงจุดหลักในการที่จะทำให้เติบโตได้
ในฐานะที่ท่านเป็นทั้งผู้ประกอบการเป็นนักธุรกิจด้วย แสดงว่าท่านเห็นบางอย่างท่านเห็นบางสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น คำพูดที่มีพลังมาก อาชีพ ที่ทำเงินคืออาชีพที่คนมองไม่เห็น อาชีพที่คนมองข้ามคืออาชีพทำเงิน เพราะฉะนั้นผมมองว่า วันนี้รปภ.เนี่ย แม่บ้านเนี่ยเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าเป็นอาชีพพื้นๆนะ แต่ มหาศาลในลักษณะของมูลค่าทางการตลาด
นั้นเรื่องงบดุลเรื่องภาษี เรื่องประกันสังคม แล้วก็เรื่องของ การจ้างคนพิการเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานอย่าให้ตก
สุดยอดเลย สุดยอดเลย